สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้พบกับบังลิศรถยนต์นะครับ วันนี้ก็วันที่สามนะฮะสามเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มีรถเข้าใหม่มาค่อนข้างหลากหลายนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็จะเป็น signature ของเรานะครับ จะเป็นชุดนี้เลย ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัว อี ซู ตอนเดียวนะครับ เป็นตัว Spark นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ขึ้นไปนะครับ ราคานี้รวม แวต เรียบร้อยแล้ว ไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างปะ สภาพเบื้องต้นนะครับ ก็เป็นรถเอ่อเกรด A เกรด B นะครับ ไมล์ไม่ตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ นี่ฮะ จะประมาณนี้เลย มีประมาณนะล็อตนี้จะมีประมาณ ยี่สิบ กว่าคันนะครับ ปี ยี่สิบ ขึ้นไปนะ ชุดนี้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ถ้าจัดไฟแนนซ์เนี่ยจะผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก ห้าพัน นะครับ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน หรือจะซื้อสดก็ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ เท่านี้เลยนะครับผม นี่ฮะ รถทุกคันเรามีการปรับสภาพให้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม อีซู หนึ่งจุดเก้า ตัว Spark นะครับ เลขไมล์หลักหมื่นหลักแสนมีหมดนะครับผม รถมือเดียวประวัติเช็คศูนย์นะครับ เล่มพร้อม อ่า ของเรามีบริการเขาเรียกว่า โอนกรรมสิทธิ์ให้กับลูกค้าได้ด้วยนะครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม อ่ะ ชุดนี้นะครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับผม รถทุกคันสามารถตรวจสอบประวัติได้ ซื้อรถกับบังลิศสบายใจได้เลยนะครับ ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะ สวัสดีทุกคน